บ่วงรักคุณหนูตัวร้าย เสียงรองเท้าส้นสูงราคาแพง กระทบพื้นหินกรวด ดังกรุบกรุบท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวของไร่กาแฟ พิมลดา คุณหนูไฮโซ ลูกสาวเจ้าสัวผู้มั่งคั่ง กอดอกยืนเชิดหน้า หันซ้ายหันขวาด้วยสายตาดูแคลน โอ้ย แดดก็ร้อน กลิ่นก็เหม็น ทำไมพ่อถึงให้ฉันมาตกนรกกลางไร่บ้านนอกแบบนี้นะ เธอบ่นพลางพัดมือไล่แมลง อีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มรูปร่างสูงกำยำในเสื้อเชิ้ตม้อนแขน กางเกงยีนซีด และรองเท้าบูทเก่าๆ กำลังแบกกระสอบเมล็ดกาแฟด้วยท่าทีไม่สนใจสิ่งรอบตัว เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอเพียงแวบเดียว ก่อนจะหันกลับไปทำงานต่อ นี่ คุณน่ะ ได้ยินไหม ฉันกำลังพูดอยู่ พิมลดาเดินเข้าไปใกล้ กวินเพียงเช็ดเหงื่อด้วยหลังมือแล้วตอบเรียบๆ ได้ยิน ต่านไม่เกี่ยวกับผม คุณหนูถึงกับตาโต กล้าพูดแบบนี้กับฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ แล้วก็ไม่อยากรู้ คำตอบสั้นๆ แต่แทงใจอย่างแรง คุณหนูผู้เคยถูกทุกคนประจบประแจง ถึงกับยืนตัวแข็งไปชั่วครู่ ความจริงคือ บริษัทของครอบครัวพิมรดากำลังเผชิญปัญหาหนัก เพราะคู่แข่งพยายามยึดตลาด พ่อของเธอจึงติดต่อกวิน อดีตนักธุรกิจไฟแรงที่เคยทำบริษัทใหญ่ประสบความสำเร็จ ก่อนจะลาออกหนีความวุ่นวายกลับบ้านเกิดมาดูแลไร่กาแฟ พิมลดา ถ้าแกอยากเป็นทายาทสืบต่อบริษัทจริงๆ ก็ไปเรียนรู้กับเขาสักหนึ่งเดือน เสียงผู้เป็นพ่อเด็ดขาด อะไรนะ หนึ่งเดือนเต็มๆ กับผู้ชายบ้านนอกคนนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ทำก็ลืมตำแหน่งทายาทไปได้เลย สุดท้ายคุณหนูก็ต้องจำใจมาอยู่ไร่แบบหงุดหงิดเต็มที่ ช่วยเก็บเม็ดกาแฟนี่หน่อย กวินยื่นตะกร้าให้ พิมลดาทำหน้าตกใจราวกับถูกสั่งให้จับงู อะไรนะ มือฉันเพิ่งทำเล็บมา ราคาเป็นหมื่นนะคะ งั้นก็กลับไป ไม่ต้องฝืน คำพูดเย็นชานั้นทำให้เธอฮึดขึ้นมา ใครว่าฉันทำได้อยู่แล้ว ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงกรีดก็ดังลั่นไร่ เมื่อเธอสะดุดล้มลงไปทั้งตัวเปื้อนดินโคลน กวินมองเธอเงียบๆ ก่อนโยนผ้าเช็ดหน้ามาให้ เช็ดซะจะได้ไม่เปื้อนมากกว่านี้ หัวใจคุณหนูดวงน้อยเต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาด ทั้งที่เขาไม่ได้พูดหวานอะไรเลย วันหนึ่งกวินชวนเธอไปงานเทศกาลหมู่บ้าน ใส่ชุดพื้นเมืองไปสิ เขาพูดเหมือนชวนใครสักคนธรรมดา พิมลดาเบ้ปาก แต่สุดท้ายก็ยอมลองใส่เล่นๆ ผลคือเมื่อเธอปรากฏตัวในชุดผ้าซิ่นและเสื้อลูกไม้เรียบง่าย ทุกสายตาในงานหันมองอย่างตะลึง แม้แต่กวินยังเผลอมองตาค้าง มองอะไรคะ หรือว่าหลงเสน่ห์ฉันแล้ว เธอแกล้งยิ้มยั่ว เขารีบเบือนหน้า แต่หูแดงจัด เพ้อเจ้อ ฟ้าร้องเปรี้ยงปราง ฝนตกหนัก ไฟในไร่ดับสนิท พิมวดาตัวสั่นสะท้าน ฮึ ฉันกลัวฟ้าผ่า กวินถอนหายใจ ก่อนดึงเธอมากอดแน่น ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ตรงนี้ เสียงหัวใจเขาเต้นดังจนเธอได้ยินชัด ความอบอุ่นในอ้อมกอดนั้นทำให้คุณหนูผู้เอาแต่ใจถึงกับนิ่งไป น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว กวินเล่าให้เธอฟังในคืนหนึ่งว่า เขาเคยถูกหักหลังจากคนรักและเพื่อนสนิทในธุรกิจใหญ่ที่สร้างมากับมือ รักสำหรับฉัน มันก็แค่กับดักที่ทำให้พัง เขาพูดเสียงต่ำ พิมลดากลับเงียบไปนานก่อนเอ่ยเบาๆ งั้นฉันจะพิสูจน์เองว่ารักแท้มีอยู่จริง แฟนเก่าของกวินกลับมา พร้อมเสนอเป็นหุ้นส่วนใหญ่ให้บริษัทของครอบครัวพิมลดา เงื่อนไขคือ เธอต้องเลิกยุ่งกับกวิน พิมลดาถูกบีบให้เลือกระหว่าง ธุรกิจครอบครัวหรือหัวใจ เธอร้องไห้หนัก แต่ตัดสินใจสวนทางที่ไม่มีใครคิด เธอเลือกที่จะสู้ด้วยตัวเอง เธอลงแรงทำงานในไร่กับกวินทุกวัน เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงที่ถูกใส่ร้ายจากแฟนเก่า จนวันหนึ่งเธอหมดแรง ล้มป่วยไปต่อหน้าต่อตา กวินรีบพยาบาลเธอ น้ำตาเอ่อโดยไม่รู้ตัว อย่าเป็นอะไรไปนะ ฉัน ฉันขาดเธอไม่ได้แล้ว เมื่อพิมลดาลืมตา เธอยิ้มอ่อนแรง เห็นไหมล่ะ รักแท้มีจริง ในที่สุดทั้งคู่ก็จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรค ทุกอย่างคลี่คลาย งานวิวาห์เล็กๆ จัดขึ้นที่ไร่ ท่ามกลางแสงแดดอบอุ่น และกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น พิมลดาในชุดเจ้าสาวยิ้มกว้าง ใครจะคิดว่าคุณหนูตัวร้ายอย่างฉัน จะถูกบ่วงรักของผู้ชายดื้อเงียบผูกมัดได้ กวินกระซิบข้างอู แล้วอย่าหวังจะคลายบ่วงนี้ได้ เพราะฉันจะรักเธอไปจนตาย เสียงหัวเราะและเสียงหัวใจดังประสานกันท่ามกลางไร่กาแฟที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบของสองคน แต่วันนี้กลับเป็นสถานที่ที่ผูกพันหัวใจไว้ด้วยบ่วงรักตลอดกาล